สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับที่สนาม King Power Stadium แห่งนี้นะครับ
Number 28,
บรรยากาศอบอุ่นเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมเกมพร้อมๆกันครับ
Cristiano Ronaldo. And this is how Leicester City line up.
วันนี้ ผมและคุณอดิศรพึ่งยานะครับพร้อมแล้วครับที่จะทำหน้าที่
Number 6, Jonny Evans.
เกมกำลังจะเริ่มครับเลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น บอลถูกโยนเข้ามาแล้วครับเจมี่วาร์ดี้ทำได้ครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ เลสเตอร์ได้ประตูออกนำแล้วนะครับแต่หลายคนอาจจะไม่คิดมาก่อนเลยครับ
คริสเตียโนโรนัลโด ริคาโด กาก้า คริสเตียโนโรนัลโด ยูริ เตเลมานส์
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับและก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ เอาละครับร้อยและลูกนี้ยิงเลยครับ นี่เขามงส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ เลสเตอร์ซิตี้ช่วงหลังๆนี้มีผู้เล่นโดนใบเหลืองตลอดครับคุณอดิศรและเกมนี้ก็เหมือนกัน
เข้าบอลหนักแบบนี้ผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกครับ
โอ้โหดูการฟาวล์จังหวะนี้ครับหนักจริงๆครับ
เขาพยายามจะสไลด์บอลนะครับแต่ว่าไม่โดนบอลนะครับฟาวล์ครับ โทมัสมุลเลอร์
และก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้
แม็กควายเออร์
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ และลูกนี้เป็นประตูที่เฉียบขาดเหลือเกินครับเป็นลูกเตะมุมที่ดีเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าพวกเขาทำเกมบุกขึ้นมาได้เป็นอย่างดีด้วย
ยูริเตเลมานส์ จอห์นนี่เอแวนส์ ยูริเตเลมานส์
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
นานี่
เลสเตอร์ตั้งเกมของพวกเขาขึ้นมาแล้วครับ
ยูริเตเลมานส์
เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว
มุลเลอร์
ทดเวลา 3 นาทีครับและตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ และลูกนี้เป็นการป้องกันประตูที่สุดยอดจริงๆครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ และก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ เริ่มเกมในครึ่งหลังครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้ดูครับน่าจะได้เลยครับลูกนี้ นี่เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
ลอยส์ โทมัส มุลเลอร์
ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ทุ่ม
Substitution taking place. Going on is number 26.
ริคาโด กาก้า โทมัส มุลเลอร์ เดนิส แพรต
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้วผู้รักษาประตูตัดสินใจใช้วิธีชกบอลออกไปนะครับถือว่าทำได้ดีเลยครับลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับทีมของพวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ
มาเซโล มาโกลอยส์ คริสเตียโน โรนัลโด
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
เดนิส แพรต
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
นานี่ เดนิส แพรต ยูริ เตเลมานส์
เป็นโอกาสทองของเขาครับ ถือว่าเป็นเกมที่ ดีของพวกเขา
Play has stopped for a substitution.
เลยนะครับ เกมได้ ดีกว่าเยอะครับ
Going on the field is
ถึงอะไรก็ตามก็ต้องพยายามที่จะเป็นฝ่ายออกนำให้ได้ก่อนครับ
number 17.
เอาละครับผู้เล่นสำรองวอร์มอยู่ที่ข้างสนามนานแล้วนะครับและดูแล้วถึงตรงนี้กุนซือของพวกเขาคงจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วแหละครับ นี่เป็นเกมที่สนุกสุดยอดจริงๆครับและต้องรอดูว่าเวลาที่เหลืออยู่นะครับทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้เฮ
ยูริเตเลมานส์
และตอนนี้ครับโค้งสุดท้ายของเกมครับเหลืออีกเพียงแค่3นาทีสุดท้ายเท่านั้น โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ ได้ครับ
There will be an extra 2 minutes of added time.
แล้วก็กำลัง จะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับน่าจะทด2นาทีครับ